สวัสดีครับ วันนี้ผมมาปลูกอ้อยนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ ขยายเพิ่มเติมนะครับจาก ร่องนี้นะครับ จากสามแถวนี้ เป็นแปลงเช่านะครับ นี่ครับ ก็ขยายมา วันนี้มาทำอีกหนึ่งร่องนะครับ โดยจะเป็นการแบบว่าไม่ได้บ่มท่อนพันธุ์นะครับ จะเป็นท่อนพันธุ์ที่เป็นอ้อย ใส่ไป ลำโคนแล้วก็ลำปลายยอดนะครับ ตอนนี้เอายอดมาก่อน <laughs> ก็วางท่อนพันธุ์แบบนี้ครับ ขุดลึกประมาณสามสิบเซนนะครับ แต่เวลากบกบประมาณสิบเซนพอนะครับ กบโดยใช้ดิน ดินที่ยังมีความชุ่มอยู่พอประมาณนะครับ มีความชุ่มชื้นอยู่พอประมาณ เนี่ยผมก็จะกบเลย วางแบบนี้ครับ ระยะห่างแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนของผมก็ ห่างประมาณแปดสิบเซนเมตรอะไรเงี้ยวางแต่ละท่อน ท่อนหนึ่งก็ก็ตาก็จะต่างกันครับ วางเป็นลำครับลำเล็กครับ เป็นเป็นอ้อยที่ ไม่ได้ตัดส่งลูกค้านะครับ เป็นอ้อยที่ลำไม่ใหญ่มาก คัดมาแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ อ้อยคั้นน้ำ นี่ เล็กๆอย่างนี้ เล็กมากนี่ผมก็ใส่วางเป็นลำไปเลย นะครับวางแบบนี้ครับผม จากนั้นก็เอาดิน กบนะครับ ก็จะใช้ดิน ที่เราขุดร่องนะครับ กบ ก็จะมีความชื้นอยู่ นะครับกบไปเลยครับ กบให้ สัก อย่างน้อยให้มันมากกว่าห้าเซนนะครับ กบไปเลยครับ กบให้มียอดไปเลย นะครับกบไป กบให้ตลอดครับผม นะครับ กบ ถ้าใครมีน้ำ ถ้าเพื่อนๆมีระบบน้ำมีน้ำ มีน้ำมาใส่นะครับ ก็สามารถที่จะ เอาน้ำมาราดนะครับ ปล่อยไหล ราดให้ดินมีความชื้น ให้ดินมีความชุ่มชื้นเพิ่มเติม แล้วก็ มีความชุ่มชื้นยาวนานได้นะครับ ถ้าเราไม่มีเวลามาดูแล การปลูกอ้อยแบบนี้เขาเรียกว่าการปลูกอ้อยแบบข้ามแล้งนะครับ เขาจะปลูกในเดือนพฤศจิกาธันวามกราก็คือเป็นช่วง ปลายฝนปลายฝนแล้วก็ในช่วงหน้าหนาวแหละเพราะว่า ฝนหมดแล้วมันดินมันยังพอมีความชื้น เอาท่อนพันธุ์อ้อยมาวางใต้ดินเนี่ยแล้วก็ดินกบเนี่ย อ้อยจะเจริญเติบโตด้วยได้ด้วยน้ำเลี้ยงของลำนะครับ วิธีปลูกแบบนี้ก็คือ รถปลูกนะครับรถที่เป็นแบบ รถปลูกอ้อยขนาดใหญ่นะที่เป็นรถไถแล้วก็ต่อเครื่องปลูกแล้วก็ปลูกสับเป็นท่อนพันธุ์วางเรียง ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็ปลูกลักษณะเดียวกันกบเหมือนกันแต่ว่า เราปลูกด้วยด้วยมือปลูกด้วยตัวเราเองนะครับก็ปลูกแบบนี้แหละ จริงๆแล้วถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย ไปจนถึงฝนปีหน้าก็อ้อยก็ มันจะทรงมันจะทรงตัวอยู่ได้ด้วยน้ำเลี้ยงของลำนะครับ แล้วอ้อยจะยังไม่โตมากแต่พอได้ ได้ฝนแรกนะครับอ้อยจะพุ่งขึ้นมาแล้วก็แตก มี การเจริญเติบโตแต่ตอนนี้ จากนี้ไปจนถึงก่อนหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกอตะไคร้ อ่าเป็นเหมือนคล้ายๆกอตะไคร้คล้ายๆหญ้าคาขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับยังไม่ โตได้เพราะว่ายัง ยังไม่มีมันยังไม่ระบบรากมันยังไม่สลัด ยังไม่สลัดจากลำนะครับ ยังดูดกิน ธาตุอาหารกินน้ำจากจากลำ นะ จากลำของมันไปก่อนนะครับ รอฝนปีหน้าก็ช่วงเมษาพฤษภาปีหน้า นะครับนี่ผมก็จะปลูกขุดร่องไปจนสุดแถวนะครับก็จะปลูกไปเรื่อยๆ นี่ครับก็มาแนะนำวิธีการปลูกอ้อยแบบข้ามแล้งนะครับ ขุดร่องหรือขุดหลุมใช้ท่อนพันธุ์วางโดยที่ดินมีความชื้น ไม่ได้ถ้าแต่ถ้าแห้งเลยเนี่ยมันก็งอกไม่ดีหรือหรืองอกมามีสิทธิ์มีสิทธิ์ เฉาได้นะครับแต่ถ้าดินพอมีความชื้นแบบนี้ ดินยังพอมีความชื้น นะครับ ยังพอมีความชื้นที่จะเนี่ย ปั้นแล้วเหมือนเหมือนเป็นอ่ายังเป็นขนมไข่อยู่อะไรอันนี้ได้อันนี้ดีเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะกบต่อนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่สามแถวนี้ ใน ส่วนนี้จะเป็นวางแบบวางท่อนพันแปะกับขี้โคลนคือผมจะปล่อยน้ำใส่ร่องนะครับ ขุดร่องแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ร่องแล้วก็เอาท่อนพันแปะ เอาโคลนกบๆนิดนึงนะครับ กบบางๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับอันนี้คือใส่ใส่น้ำไปก่อน แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ที่เพาะ ที่บ่มเข้าตาเนี่ยมามาแปะที่ผิว ผิวขี้โคลนนะแล้วก็กดลงไปให้จมประมาณครึ่งท่อนหรือบางบางท่อนก็จมไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้ก็คือมันอยู่ผิวดินแล้ว อีกสักหน่อยเราต้องมาลดน้ำอีกแล้วก็กบโคลน แต่ถ้าแบบนี้คือเราปล่อยได้เลยเพราะเราเรากบดินไป หนาอยู่ ถ้ามีเวลามาลดน้ำก็ได้นะเอาน้ำราดไปอีกก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าปล่อยแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันก็งอกเหมือนกันนะครับ เนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าปลูกอ้อยข้ามแล้งครับผมเนี่ยก็กบกบกบต่อไปได้เลย นะครับ อ่ะนี่ครับนี่ก็คือวิธีการปลูกอ้อยข้ามแล้งปลูกแบบนี้ครับอยู่ได้ ยิ่งกบลึกก็ยิ่งรักษาความชื้นไว้ ได้นานๆสักสิบเซนแล้วกันนะ สิบเซน กบเลย ครับ กบไม่ต้องเหยียบแน่นมากเอาพอประมาณ ก็จะแทงหน่อแทงอะไรขึ้นมา กินน้ำเลี้ยงจากลำของเขาเอง ไม่ยากนะครับลองไปทำดูถ้าใครไม่มีน้ำแต่ว่าดินต้องมีความชื้นพอสมควรนะครับแต่ถ้าแห้ง แห้งไปเลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับไม่แนะนำ ส่วนใหญ่แบบนี้ก็จะปลูกกันช่วงที่ หมดฝนแล้วนะครับแล้วก็ดิน มีความชื้นพอสมควรเราถึงจะกบได้แต่ถ้าว่า ยังอยู่ในหน้าฝนแล้วไปทำแบบนี้มันมันแฉะ ท่อนพันธุ์จะเน่านะครับผม ท่อนพันธุ์นี้ก็เป็นท่อนพันธุ์ตัดสดมาเลยนะครับไม่ได้บ่มไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นตัดมาแล้วก็ วางเลย ไม่ยากนะครับ ปลูกอ้อย อ้อยเป็นเป็นพืชที่ที่ปลูกง่าย ครับเป็นพืชที่ปลูกไม่ ไม่ได้ยากมาก แล้วก็การดูแลก็ ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับแต่ว่าต้อง ถ้ามีความชื้นมีน้ำให้อันนี้ก็จะยิ่งดีแล้วก็ดูแลเรื่องของ การกบโคนนะครับไม่ให้อ้อยโคนลอยแล้วก็ โดนลมพายุในช่วงฤดู มรสุมเช่นเดือนกันยาที่จะมีลมมรสุมนะครับ เป็นลมพายุเนี่ยทุกทุกปีเนี่ย อันนี้มันเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับอันนี้เหมือนอ้อยโรงงานถ้าอ้อยโรงงานมันจะรากเหนียวแข็งแรง พวกพันธุ์ขอนแก่นสามพันอะไรต่างๆพันธุ์อะไรที่ อยู่ในระบบอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับผมก็ไม่มีความรู้ อ้อยโรงงานผม ปลูกแต่อ้อยคั้นน้ำอ้อยคั้นน้ำรากจะไม่ค่อยเหนียวมากยกเว้นว่าเป็นบางพันธุ์เช่น เขียวลาวอันนี้เหนียว เหลืองเกษตรเนี่ยอันนี้เหนียว แต่ถ้าแต่ว่าถ้าเหนียวจริงๆก็คือเขียวลาว เหนียวก็เหลืองเกษตร ครับผม เป็นไงไม่ยากนะไม่ยากนะ ดินความชื้นพอสมควรกบไป ถ้าถ้าขยันเดี๋ยวจะเอาน้ำมาราดแต่ถ้าทำไปแล้วเหนื่อยไม่ไหวผมก็จะอย่างนี้แหละ แล้วก็ไปทำงานอื่นต่อเลย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วร้อนมาก <coughs> น่าจะเที่ยงกว่าแล้ว ผมกบถึงสิบเซนหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณประมาณ อยากให้มันเหลือสักสิบเซน กบเลย ดินมีความชื้นอยู่ครับยังยัง มีความชื้นอยู่เดี๋ยวอ้อยจะอบ แบบนี้ไม่ต้องลอกกาบนะครับใส่มาทั้งกาบเลยครับเพราะว่า อ่ามันจะช่วยเก็บรักษาความชื้น เดี๋ยวราก ทำงานเองเดี๋ยวรากไอ้ มันจะอบแล้วก็ ไอ้รากออก จากลำของมันเอง นะครับไม่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ไอ้ว่าอุ้ยไม่แกะกาบออกแล้วรากจะไม่แตก แตกนะครับแตกไม่มีปัญหา แล้วผมทำแบบผมงานรีบเลยงานแบบทำ ง่ายๆนะครับทำสะดวก ไม่ต้องหลายขั้นตอน แต่ว่าต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ องค์ประกอบของดิน ไม่ให้แห้งนะครับให้มีความชื้นพอประมาณ ก็ทำแบบนี้ได้ แต่แห้งเลยอย่างที่บอกนะ หลีกเลี่ยงดีกว่าแต่แห้งเลยหลีกเลี่ยง แห้งเลย ไม่ดี อะไรก็ตามเลยผมว่าถ้าปลูกพืชแล้ว แห้งเลยเนี่ย มันจะ มันก็คงจะไม่ไม่งอกไม่เจริญเติบโต กบแบบนี้ครับ งอกแน่นอนนะครับงอกแน่นอน <laughs> เพราะว่าท่อนพันธุ์เราตัดสดนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นท่อนพันธุ์แบบว่าเหี่ยวเฉา ตายหนึ่ง แห้งแล้วอะไรไม่ใช่นะเป็นท่อนพันธุ์ที่ ยังดีอยู่ ผม ทำยาวก็วางห่างไป ครับผมเดี๋ยวปลูกต่อครับขุดร่องต่อ ทำร่องได้ถึงตรงนี้แล้ว ยังไปแต่งระดับ ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่ครับผม นี่เป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือรองอกเลยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วผมก็อัปเดตให้ชมแบบ ท่อนพันธุ์แบบวางแปะกับขี้โคลนนะอัตราการงอกเป็นยังไง แบบนี้อัตราการงอกเป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู คลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ ครับนี่ ไม่ต้องแน่นมากครับผมก็ย้ำๆให้มันพอแค่ตึงๆเพื่อที่ให้ดินแน่นพอสมควรพอที่จะ เก็บรักษาความชื้นได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ต้องแบบใช้จอบตบจน นั่นเอียดขนาดนั้นไม่ต้องนะครับ อู้ เข้าร่มกันครับ อู้ แดดแรงมาก ตรงนี้เป็นร่มไม่ปลูกแล้วกันเดี๋ยวปลูกหญ้า มันร่มเกินไป ร่มไผ่ ครับหวังว่าคงมีประโยชน์ครับผมปลูกอ้อยแบบข้ามแรงครับ ขยายพันธุ์ต่อไปครับอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ อ้อยคั้นน้ำที่ ลดกลิ่นสีดีนะครับแล้วก็ ไม่มีปัญหาแส้แดง โอเค